สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของกิจวัตรประจำวันบางเรื่องนี่ ส้นสูงสวยแต่เสี่ยงภัย พูดในสุภาพสตรีนะครับสุภาพบุรุษก็ต้องจำเป็นต้องรู้ด้วย รองเท้าส้นสูงเนี่ยสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวกลศาสตร์ในการยืนการเดินทำให้โครงสร้างของเท้าข้อเท้าเข่าและหลังเกิดการบิดงอเป็นสาเหตุให้เกิดการบาดเจ็บหากสวมใส่เป็นเวลานานๆครับ ผลเสียจากการใส่รองเท้าส้นสูงนี่แหละครับก็คือ 1. ปวดเท้าเจ็บเท้าเท้าส่วนหน้าผิดรูปครับ ประการที่2คือปวดตึงบริเวณน่องและก็เอ็นร้อยหวายประการที่3คือข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยครับ4คือปวดหลังจากเอวที่แอนไปด้านหน้ามันมากขึ้นนั่นเองและ5เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเช่นเท้าแพลงหรือการหกล้มเป็นต้น วิธีการสวมรองเท้าส้นสูงให้ปลอดภัยครับอันนี้สุภาพบุรุษเตือนสุภาพสตรี <laughs> แต่จำเป็นต้องรู้ครับ1คือไม่สวมรองเท้าที่ส้นสูงมากเป็นเวลานาน2คือหากจำเป็นต้องสวมรองเท้าส้นสูงควรสลับสวมรองเท้าส้นเตี้ยเป็นระยะระยะด้วยนะครับ3คือเลือกส้นรองเท้าที่มีความหนาพอเหมาะ หลีกเลี่ยงรองเท้าส้นเข็มครับ ประการที่4คือใช้แผ่นเสริมรองเท้าเพื่อลดแรงกดบริเวณปลายเท้าด้านหน้าเนี่ยนะครับ5คือเลือกรองเท้าที่พอดีกับเท้าครับ6หลังการสวมรองเท้าส้นสูงควรแช่เท้าในน้ำอุ่นเพื่อช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและก็เอ็นร้อยหวายด้วยนะครับ7คือยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณเท้าน่องเข่าและก็หลังด้วยนะครับมันต่อเนื่องกันหมดและ8ครับออกกำลังกายเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออยู่อย่างสม่ำเสมอครับ ขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับวันนี้ผมนิตินันท์พันทวีและทีมงานจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสื่อออนไลน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ